วันนี้น้องปันปันจะมาขายของเล่นนะคะ ไหนมีอะไรบ้างแนะนำให้ดูหน่อย
สติกเกอร์
อ๋อ สติกเกอร์บ้าน อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำ
ต่อไปอะไร
ห่วง
ต่อไปอะไรคะ
สปริง
ช้อปปิ้งแล้วอะไรเอ่ย
โฟวิง
ค่ะ ต่อไปอะไร
ระบายสี
ระบายสี ที่บีบ แล้วก็มีที่เป่า ที่เป่าแล้วก็ที่ขู
ที่ฟูลูกโป่งน้ำ
ด ลูกโป่ง แล้วก็ที่ระบายสี อันนู้นอะไรเอ่ย
กินเบา
ดินเบา น้องขายกี่บาทคะ ขายยี่สิบบาทใช่ไหมคะ ยี่ส
อันนี้ยี่สิบ
ิบ
อันนี้ก็ยี่สิบ ยี่สิบ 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 แล้วก็
สิบบาท
บาท
น้องน้องชอบเล่นอันไหนที่สุด น้องชอบเล่นอันไหนคะ หนูชอบเล่นอันไหนเอ่ย มาม่าให้เลือก ชอบอันไหนเอ๊ะโอ้ตัดสินใจไม่ถูกเลยเยอะเกิน ไหนหนูชอบไหนติ๊กตักติ๊กตักอ๋อชอบลูกโป่ง
อันนี้
น้องเคยเล่นยังลูกโป่ง
ก็เคยเมื่อก่อนซื้อร้านยี่สิบ
ต่อไปน้องชอบอันไหนอีก
ก็แบบนี้
อันนี้ อันนี้ชอบไหมนี่ที่ขูดชอบไหมคะ
ชอบ
อ๋อ น้องเคยเล่นหมดแล้วใช่ไหม อันนี้เล่นยังไงคะนี่ อันนี้เล่นยังไงเอ่ย
อันนี้มันเป็นบ้าน
เป็นบ้าน เป็นสติกเกอร์บ้านเหรอลูก
สติกเกอร์บ้าน
อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปันปันทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ